ศึกแห่งศักดิ์ศรีเปิดเรตติ้งพรหมลิขิต VS แม่โขง เรียกได้ว่าช่วงนี้รีโมททีวีไฟลุกเลยละค่ะ หลังสองช่องดังส่งไม้เด็ดมาชนกัน เพราะทางช่อง 3 ตอนนี้ก็มีละครพีเรียดแห่งปีอย่างพรหมลิขิตนำแสดงโดยพระเอกหนุ่มโป๊ปธนวัฒน์และนางเอกสาวเบลล่ารานี ในขณะที่ช่อง 7 HD ก็มีละครแนวแอคชั่นผจญภัย อย่างแม่โขงนำแสดงโดยพระเอกหนุ่มมิกทองระยะ และสองนางเอกดังอย่างเปรี้ยวทัศนียา และสรัญญาชุนหศาสตร์ ท่ามกลางแฟนๆที่จับตาเลยว่าศึกระหว่าง2ช่อง และ2แนวจะเป็นอย่างไร โดยตอนล่าสุดพรหมลิขิตยังมีเรตติ้งนำโด่งอยู่ เพราะได้ไปถึง 7.4 แล้ว ในขณะที่แม่โขงก็กำลังตามมาอยู่ที่ 3.2 ซึ่งก็ยังถือว่าห่างไกลกันอยู่ แต่ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะพรหมลิขิตออนแอร์มาได้ถึงตอนที่ 10 แล้ว ในขณะที่แม่โขงเพิ่งจะลงจอมาได้แค่ 2 ตอนเท่านั้น เอาเป็นว่าหลังจากนี้จะมีโอกาสตีตื้นขึ้นมาแซงพรหมลิขิตได้ไหม ก็ต้องรอติดตามกัน ส่วนแฟนละครชอบแนวไหนก็สามารถเลือกดูเลือกชมกันได้ตามใจชอบเลยค่ะ เพราะสนุกครบรสกันคนละแนว